เราอยู่กันที่ Sumiyoshi Taisha ครับ วัดที่อยู่ทางตอนใต้ของตัวเมืองโอซาก้านะฮะ
การเดินทางค่ะ
มาไม่ยากครับ นั่ง รถไฟมาลงที่นัมบะแล้วก็นั่งสถานี
นั่งรถไฟของนันไกนะคะ
ตรง นันไกจากนัมบะนั่นแหละ มาลงที่ Sumiyoshi Taisha
ชื่อสถานีว่า Sumiyoshi Taisha เลย ซึ่งไม่นานเลยนะคะจากนัมบะ
วัดนี้เนี่ยปกติแล้วน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะ มันคือวัดที่คนเขาเรียกว่าวัดสะพานสูง ที่มันจะสะท้อนกับพื้นน้ำแล้วเห็นเป็น วงโค้งๆสีแดงๆนั่นแหละฮะ
ก็คือสะพานแดง
แต่ว่า
โค้งๆซึ่งโค้งมากเลยนะ
เรามาในวันศุกร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราที่มันไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
อันนี้ก็คือบรรยากาศวัด
เงียบมาก เงียบมากๆ ถ้าเสาร์อาทิตย์คิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะเยอะกว่านี้
คือ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวน่าจะ 20% ถึงแม้ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์
แต่คิดว่าเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวเยอะ
ก็เหอะ
อยากเปลี่ยนบรรยากาศ อยากหลีกหนีความพลุกพล่านในตัวเมือง ออกมาที่นี่ได้
สวยไหมคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีต้นไม้อยู่นะ มันก็ดูแบบร่มรื่นอะสำหรับมาพักผ่อน มาสงบจิตสงบใจ เรามาดูป้ายเขียนพร เขียนขอพร
จริงๆถ้ามึงอยากจะเห็นมึงก็ไม่อยู่ไกลมึงก็ต้องอยู่ไกลๆคือจะได้เห็นทั้งหมด
นี่ ดูสถาปัตยกรรมการ วัดญี่ปุ่นนะคะ สวยงามมาก ก็สวยอ่ะ คือ มันเขาโปรโมทน้อยไปหน่อย อ้าว มาเดินชน
ไม่น้อยหรอก มีคนมาเยอะเสาร์อาทิตย์อ่ะ เมื่อกี้ตรงซุ้มขายเครื่องราง คนขายเป็นมิโกะ มิโกะนี่ก็คือคนที่ทำงานในศาลเจ้านี่แหละ สวยมากนะ แต่ว่าไม่กล้าขอถ่ายรูป การแอบถ่ายรูปคนญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะ ถ้าเกิดว่าเขาคิดจะแจ้งจับเราเขาก็ทำได้นะฮะ
เฮ้ย โอ้ย ชนเลยอ่ะ
ดังนั้นเนี่ยใครที่จะเห็นสาวสวยๆ แล้วคิดจะแอบถ่ายรูปเขาก็ระวังตัวนิดนึง ออกมาหน้าวัดแล้วครับ ที่ศาลเจ้า Sumiyoshi นะครับ มีหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญนอกจากสะพานแดง แล้วถ่ายให้ดูสะพานแดงสิ นอกจากสะพานแดงแล้วนี่ยังมีทีมฟุตบอลชื่อดังด้วยนะฮะ นี่ฮะ เชี่ยร้องกันใหญ่เลยอะ
ปรบมือกี่ที
สอง